สวัสดีค่ะสวัสดี
หนูจะมากินข้าวกับไส้กรอกนะคะ
อันนี้อะไรคะ
ต้มยำ
ตำป่น ผักเยอะๆใช่ไหมลูก
มากินข้าวด้วยกันจ้า
แม่อันนี้ผักอะไร
ผักแพรว
อันนี้ผักอะไร
ผักหอมมา
อันนี้
เด็กน้อยกินอีกไหม
ผักอะไร ไม่
ไม
สวัสดีค่รับมากินข้าวครับ
แม่อันนี้ผักอะไรแม่
เด็กหน่อยครับ
ผักหอมผักหอม
ผักอะไร
<laughs> เด็กน้อยกินข้าวอีกไหม
แม่นี่ผักอะไรไม่
ผักชี
อันนี้ผักอะไร
มึง
ผักกาด
คุณแม่
มันกินข้าว
อันนี้ผักอะไร
แตง
ใครกินหมดไม้หนึ่ง
อันนี้ผักอะไร
ไอจู
อันนี้อะไร
น้องวันใหม่เลย
อันนี้ผักอะไร
มากินป่นปลาพี่น้อง
กินค่ะลูกกิน
ไม่กิน
คุยเอาคุยเอา
หนูอิ่มแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อู้ย
กินไส้กรอกไหมกินข้าวกับไส้กรอกไหม เนเน่กินไหมลูก
ร่มเย็นแท้
เริ่มเย็น
ร่มเย็นดี
ร่มดี ลวกผักลวกก็มี
เนเน่เอาไหมลูก เนเน่อย่าเอาใส่ปากค่ะ เอาไหมเนเน่เอาไส้กรอกไหมฮะ ไม่เอาเหรอ ทำไมไม่เอา
แม่ดูยังมันเป็นสี่เหลี่ยม
หนูอย่าเอาไปใส่ปากค่ะมันสกปรกค่ะลูก
กิน
แม่ยังมันเป็นสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวมันดีดปากแล้วก็ร้องนะลูกนะ
เพิ่งกินแล้วนะครับ
กินแล้วป้อนแล้ว
วันใหม่ก็กินแล้ว จ้าเพิ่งเห็นพ่อแม่ กินทั้งทีเพิ่งก็อยากกิน
อยากนั่งน้ำ
อยากออกกล้อง อยากให้พี่ๆน้องๆ FC ได้มึงนะ คือใส่เสีย อันนี้นครพนมพระธาตุพนมอันนี้ คำชะโนด
อุดร
ไปเที่ยวมาบ่ลูก ลูกๆไปเที่ยวมาบ่น้องนี่เนี่ยไปเที่ยวสาย
นั่นดง
บ้านดง
หนัง
Amazing อีสาน
แต่ของเราไม่เก่งเป็นสีนั่น
จ้า
มันเป็นสีส้ม
แต่บาซูมือเขาเจ้าก็มีเสือ
ของหนูเป็นสีแดง
ที่
ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนอ่ะ
ไปเที่ยวไหมพี่น้อง
จังหวัดนั่นจังหวัดนี้
เหมือนแล้ว เหมือนกันเลย
ลำปางเชียงใหม่
แล้วจ๋า
จ้า
แล้วถ้าสีแดงมันเหมือนนี่หนีบ่
จ้า ของอีหลาสีส้ม
บ่เหมือน
ลำปางเชียงใหม่อังกฤษก็มีเนาะ
น้ำเปล่ามันมีสูตรแบบนี้บ่
มี
นี่ค่ะ ให้ยังให้ยัง
มาเอาน้ำให้นะนี่เนี่ยบ่
เอา
เอาน้ำเองรดบ่พี่บ่เอาเอง
โอ้ยมันกันดีๆม่วนๆ
มะเขือเปราะ
ให้กระโดด นี่มาแล้ว ให้กระโดดจะอีก
น้องเขาหายแล้ว เอา
ให้กระโดดกับบลู
ผู้ใดกระโดดลูก
เย็นนี่นี่จ้า
แม่แพ้ แม่แพ้กระโดดแท้
น้องนี่นี่กระโดด
นะมาแมน หน้านางนี่ไหม
ยังนั่งอย่างลูก
นี่ไหม
มันเป็นหยัง
มันคือกระโดด
มันเดียงมันเดียง
โอ้มันกระโดด มันเยียง
เลียง อ้าว เลียง มันเป็นอย่างขึ้นเลียงอ่ะ
ไม่ได้แต่หน่อย
เอาอยู่บ่
ไอ้ยี เอาให้หนู
แค่ว่าให้
เอาให้อะไร
ไปเอาปลาอยู่แต่ว่าแต่หน่อย ติดงาน
อันสู
เขาเลยว่ามื้ออื่นไปเอาเจ้าเฮ้ย เพราะว่า ต้องไป
ปวดเงี้ยว
เอาปวดเหี่ยวลงมาเหี่ยวลงมาลงมา
ส่งสการครับเพิ่น
ลงมาเร็วๆ
สการเพิ่นไง
ลงมา
น้ำไผ่ ทำไมก็ไม่รู้
ลงมาลูก
ลงมาลงมา
มา
อยากกินน้ำ
น้ำกินลูก
น้ำเป็นหนึ่ง
น้ำเปล่าบ่ น้องไม้เอาไปเทสิมก่อน
แม่สีฟ้า
เทสิมข้างคุณก็ได้ค่ะ
ต้นไม้ดิ
จ้าไปหดต้นไม้ให้พ่อเด้อหดต้นไม้ลูก โตโตบอกต้นไม้โตโตด้วย มานี่พ่อตักให้
หนูตักเอง
มันถึงเหรอ
มันตักมาถึงให้พ่อตักให้
เอาเดี๋ยวพ่อวางต่ำพวกหนูจะได้ตักได้เอา ได้ตักเองช่วยเหลือตัวเองลูก
ไม่เอาน้ำเย็น
ทำอะไร
แม่น้ำเย็น
เออเอาน้ำเย็นมากินน้ำเย็นบ่ได้
แม่เอาน้ำเย็น พ่อลืมนะโอ้น้ำเย็น
จะเอาน้ำอุ่น
น้ำพอดีมันน้ำอุ่น น้ำธรรมดาลูกเขาเรียกน้ำธรรมดา water
เพิ่นกินน้ำเย็นบ่ได้เพิ่นไอ
ถ้าน้ำธรรมดา
water
โอ
ไปนั่ง้โน่น
ย จะมักน้ำอีกแล้ว
ไปนั่งโน่น ไปนั่งโน่น
เมื่อวานก็สมัคร
วันนี้ก็สมัครดิ
เอาอยู่บ่ลูก
แม่ไปสมัคร
ขนออกขนออก
เอาลูกอ่ะ
คุณว่านิดนึงนะ
นี่แม่มึงงาน
โอ้ยฮ้อน
เอาพริกขอหาเก็บได้สองนะ
เบิดบ่ มันนั่นไว้แล้ว
บักพริก หน่วยเขียวๆแม่แซ่บแซ่บ
ต้อง ไปเอาตั้ง ไม่มี ก็
รสชาติไม่ใช่
ไปเอาสร้างบ้านสิ
อืม อยากเล่นแต่ว่าแย่งกัน
ทำไม
เออนั่นแหละโอเค
ทำไมอันนี้ของเน่ที่ เนเน่ซื้อมานะ ที่จะเล่น
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไม่ได้เล่นไปจ้ะทำไมเราช้อนพี่ล่ะ ช้อนพี่ก็อยู่ตรงนี้
พยายามอย่าให้แย่งกัน
เราช้อนพี่เหลือง
มันแบ่งกัน
ต่างคนก็ต่างอยากเป็นพี่
ช้อนของหนู
อันนี้แค่สองคนนี่พี่น้อง
เหลืองอ่ะ
ถ้าไม่อีกแก๊ง
นั่นไงลูกนั่นไง
ถ้าไม่อีกผู้นึงอ่ะมันเหลือ
หวานข่อย
งาน
ปวดหัวหย่อน
นี่อยู่ข้างบนมันคืออะไร
คนหนึ่งก็เอิญคนหนึ่งก็เอิญ
ไอ้นี่เหรอ
ใครอยู่ดอกเพิ่นยานแพ้บ้าเหมือน
นี่ เด็กมันนะ เด็กมันคือมีดเหรอ ไอ้ผ้าเล็กมันก็มีดดิ
ใช่ลูก
นั่นก็ต้นไม้
จ้า เสียงดังเป็นคนเสียงดัง
น้องพี่จะตักถ้าไอคิวเหมือนหนูเลย
บอกหยุดเพิ่นก็หยุดไหม อืม
พี่จะตักเยอะๆเอามาใส่ตรงนี้ทำวงกลม
จะเล่นอาหารเลย
มันไม่เอาอยู่บ่ลูก
นี่พี่ได้เยอะๆ น้องหน่อยนะ เอาเลยเอาเลย ของหนูโตแล้ว
แล้ว
มือใช่บ้านเพิ่นสั่งไส้กรอกแต่ ไม่ได้เฮ็ดดอกแม่ เฮ็ดบ่ได้ดอกดอก เดี๋ยวมื้ออื่นจังเฮ็ด
ให้บ้านก็กินดีดิ
ผู้เพิ่นเคยกิน
คนละ100ผู้ละ50
ทอดให้ลูกให้เต้า ลูกหน่อยปิดเทอมไหมพี่น้อง ต้องหาหยังให้ลูกให้หลานกินไหม ทอดไส้กรอกให้ก็แล้วเลย แซ่บ ป้อนเขานี่ป้อนเขาวันใหม่ยังเห็นกับ ไส้กรอก
เอาวิตามินให้เน่ๆกิน
เหลือ
แซ่บ เนาะ เดี๋ยวจะไหน เตรียมตัว
ของเน่โตแล้ว
ขออยู่เบิดจิ๊บ
เตรียมตัวไป
น้องของพี่
ส่งสการพ่อแม่ก็
ได้ปลาดาด้วย
เราต้องออกไปแต่เช้าที่เฮ้ยไปซอยเพิ่น
ของพี่โตแล้วนะ ของพี่โตแล้วน้อง โตเหมือนกันไหมนี่น้อง
เราได้สบายไม่ข่อยบ่นี่
นี่นะพี่ก็โตแล้วไง
นี่อยู่รถเนี่ย
ของพี่ก็โตเหมือนกันของพี่ก็โตเหมือนกัน เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยอ่ะเอ้ย
แซ่บมากไปก่อนสวัสดีครับ
วาย